หนึ่ง
สวัสดีครับผมมี Mazda BT 50 เครื่องยนต์ดีเซลนะครับคันนี้นะครับเป็นปี 2013 นะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับเกียร์ manual นะครับไมล์แค่ 100,000 กิโลเมตรเป๊ะๆเลยนะไม่เชื่อลองมาดูได้เลยนะครับนี่เดี๋ยวมาดู detail กันนะครับไปนะดูด้านหน้าเห็นไหมนะครับ Mazda BT นะครับคันนี้นะครับอยากได้ทะเบียนกรุงเทพเดี๋ยวจัดเปลี่ยนให้นะครับชอบอะไรยังไงนะครับนี่มีไฟตัดหมอกให้นะครับแม็กขอบ16นะครับยางใหม่ๆ Nexen เลยพร้อมใช้นะฮะกระจกไฟฟ้านะครับดูดิ accessory ครบๆเลยนะครับกุญแจรีโมทนะครับพักทงพักเท้ามีให้นะครับสวยๆแบบนี้แม็กไลเนอร์ใหม่ๆนะครับยางพร้อมใช้โอ้โหดูดิแม็กโคตระใหม่นะครับดูดินะครับด้านท้ายนะครับเห็นไหมมีที่พักเท้าให้นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับดูนะฮะมุมนี้เลยนะครับแจ๋วๆเลยนะเห็นไหมนะครับตัวไฮเลเซอร์นะครับพร้อมใช้เลยนะฮะคันนี้ดูช่วงลงช่วงล่างอ่ะก้มไปดูช่วงล่างเลยดีกว่านี่เห็นไหมนะครับมาดูได้ที่นี่เลยขัดสีเคลือบสีพ่นกันสนิมให้หมดนะครับโอ้โหเป็นไงนะครับครบจบในที่เดียวไหมล่ะนะครับสวยๆแบบนี้นะครับโอ้โหใหม่ๆเลย โอ้โหเดี๋ยวพาไปดูนะครับสวยแบบนี้พรีเมียมแบบนี้นะครับให้เห็นชัดเจนนะครับนะฮะรถสวยตรงปกไม่จกตานะครับรถบ้านสมชายนะครับจัดให้แน่นอนนะพี่นะบอกเลยว่าคุ้มกับที่พี่ได้ไปแน่นอน
หนึ่ง
คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับ 2.2 นะครับโอ้โหดีเซลนะครับสวยดูง่ายนะครับพรีเมียมเลยนะครับให้ดูชัดๆนะครับเป็นไงนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะครับเห็นไหมนะครับรถเครื่องเดิมนะครับไม่มีการ overhaul ใหม่นะครับไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับเดิมนะครับแน่นอนนะครับการันตีชัดเจนนะครับจัดให้เลยคุ้มแน่
หนึ่ง
ภายในพวงมาลัยแอร์แบ็กพร้อมนะครับสวยๆเลยคอนโซลสีดำแอร์แบ็กครบทุกจุดนะครับนะฮะระบบปรับอากาศนะครับคันนี้นะครับนะฮะโอ้โหเกียร์ manual นะครับพร้อมใช้เลยเบาะหนังแท้สวยงามมากพี่คันนี้นะครับพร้อมใช้เลยนะครับดูด้านหลังได้เลยนะครับโอ้โหคันนี้เบาะเราเบิกให้ใหม่นะครับ restore ให้ใหม่นะครับพร้อมกับความสวยความสะอาดนะครับเดิมๆเลยมีที่ชาร์จแบตให้พร้อมนะฮะเห็นไหมดู detail นะครับโอ้โหสะอาดสะอ้านนะครับเบาะตรงนี้สามารถพับได้นะคันนี้นะครับโอ้โหคุ้มเลยพี่นะครับใครที่กำลังมองหา Mazda นะครับ พาราประหยัดนะครับคุ้มๆแบบนี้จัดให้แน่นอน สำหรับคันนี้นะครับผมขออนุญาตนำเสนอให้เพียงราคา 289,000 นะครับขออนุญาตขายสดนะครับเพียง 289,000 เท่านั้นนะครับวันนี้รถสวยตรงปกไม่จกตานะพี่ๆท่านใดที่สนใจคันนี้ก็สามารถทักมาสอบถามได้เลยครับที่ SISC 558 นะครับรถบ้านสมชายนะครับวันนี้รถสวยตรงปกไม่จกตานะครับมาลองขับได้ที่นี่ครับมาดูรถตัวจริงได้ที่นี่นะประชาร่วมใจ 16 มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับหรือว่าในไลฟ์สดได้เลยนะครับวันนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับน้องโฟกัสรีวิวให้ทุกวันนะครับรถบ้านสมชายนะครับวันนี้นะครับจัดให้คุ้มๆแน่นอนนะครับอัปเดตให้ EP ใหม่ๆนะฮะนะครับเดี๋ยวอัปเดตรถใหม่ๆให้นะครับนะฮะรถสวยตรงปกไม่จกตานะครับนะฮะว่าก็ว่านะพี่นะนะฮะอย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะฮะ ให้ดูเลยนะครับชัดเจนแบบนี้นะครับตรงๆแบบนี้นะ